รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมชื่อสนธยาอังกินันท์ครับ ชื่อเล่นชื่อปาน ปัจจุบันประกอบธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ แล้วก็ทำธุรกิจอื่นอีกประมาณ สามสี่ อย่าง แล้วก็มีพวก ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ชาย แล้วก็ อุปกรณ์ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบำรุงผิวพรรณอะไรต่างๆเนี่ยครับ ปัจจุบันงานผม ตื่นเช้ามาก็ โทรหา ลูกค้าโทรหาเซลล์โทรหากลุ่ม สายพ่อค้าที่ที่ดีลกันอยู่ณปัจจุบันแล้วก็ เช็คราคารถนะครับ ส่วนตัวผมเองผมไม่เคยคาดหวังว่ารถคันนี้นะผมจะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์จากราคาตัวรถ บางที ส่วนใหญ่เจอพรรคพวกกันนะครับบางทีก็ลูกค้าเก่าๆบ้างอะไรบ้างที่เคยซื้อรถกันไปแล้วก็ใช้ใช้ไปเบื่อแล้วก็เอามาเทรดอะไรเงี้ยครับ รถแต่ละคันเนี่ยบางครั้งซื้อมานะครับ ระยะเวลาเก็บเก็บงานรถแต่ละคันเนี่ย ไม่ได้น้อยเลยครับ บางคันเนี่ยเก็บงานเกือบห้าเดือน แล้วฝ่าผมจะเอาสินค้าตัวนั้นเอามาตั้งขายนะครับ แต่สินค้าผมผมรับประกันนะครับว่า เครื่องยนต์ช่วงล่างตัวถังผมรับประกันนะครับอุบัติอุบัติเหตุหนักผมไม่ซื้อแน่นอน ลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยบางคนนะครับ เอ่อ บอกตรงๆว่าหลากหลายมาก ผมก็เลยแบบมีวิธีแนะนำนะครับว่าเฮ้ยพี่ควรจะใช้รถ อย่างนี้ไหมอะไรเงี้ย เราอาจจะชี้ให้เขาเห็นว่า เราซื้อรถเอ่อเขาซื้อรถที่เราไปแล้วเนี่ย เราอยากให้เขาใช้อย่างมีความสุข เหมาะกับวัตถุประสงค์ในการใช้งานในแต่ละครั้งนะครับ ก็มีรถราคาพวก หลักหมื่นไปยันหลักล้านนะครับ ก็มีทั้งรถ standard นะครับรถใช้งานรถวิ่งเข้าไร่เข้าสวนนะครับ บางที เราแต่งแล้วเนี่ย ภาพรวมเราถือว่าอ่ะเท่านี้ใส่ล้อแม็กเปลี่ยนโช้คแต่งใส่ท่อแต่ง แต่ลูกค้าบางท่านเนี่ยเขา เขาอาจจะไม่ถูกใจอย่างที่เรา แต่งไว้เงี้ยเขาก็ไปแต่งเพิ่มเติม หรือ บางท่านเนี่ยที่เขาตัดสินใจซื้อเนี่ยก็เพราะว่า ผมแต่งไว้ให้แล้วเลยซื้อไปพร้อมใช้เลยรอเลย ด้วย ปัญหาเรื่องธุรกิจนะครับแล้วก็เรื่องงาน เรื่องนู่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ ผมก็มีวิธีปลดปล่อยนะครับมีวิธีที่แบบว่าเออ คือเหมือนกับ เราได้ไปทำแล้วแบบ เรากลับมาแล้วเรามีพลัง พลังฮึดสู้ในการทำงานต่อไปในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ ทำอย่างมีความสุขเพราะว่าอย่างน้อยปัจจุบันเนี่ยผม ผมเป็นคนไม่ดื่มเหล้านะครับไม่เที่ยวกลางคืน ไม่เสพนะครับ ผมก็อาจจะมีเช่น ออกไป เข้าป่าไปเข้าไปดูคนงานในสวนปาล์มผมมีปาล์มน้ำมันอยู่ด้วยปลูกปาล์มไว้นะครับแล้วก็ มีอีกสิ่งหนึ่ง ที่ ผมเลิกไม่ได้ฝังใจตั้งแต่เด็ก นะครับแล้วก็ ไม่คิดที่จะลืมเขา นะครับแล้วก็ ไปต่อเนื่องเลยครับจน จนผมจะไม่หมดแรงครับพี่ ไปดูกันครับ ว่าสิ่งนั้นคืออะไรครับ ชีวิตในวัยเด็กนะครับที่ทำไมถึงชอบมอเตอร์ไซค์จนมาถึงทุกวันนี้ ตอนเด็กๆอ่ะ พ่อขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์แบบมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม มอเตอร์ไซค์เอ่อ เอ็ม แซด อะไรเงี้ยนะครับ แล้วเราอ่ะก็ไปนั่งอยู่บนถังน้ำมันตัวเราก็เปียกเดียวนะครับแล้วก็พอเวลาเราโตขึ้นมาเงี้ยพอเราขี่มอเตอร์ไซค์เป็นแล้วอ่ะ เราก็ มีความรู้สึกว่าอยากได้เป็นของตัวเราเอง แต่ก็ ขอคุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่เคยซื้อให้ทั้งๆที่เขาก็ก็มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อให้ลูกแล้วอะนะฮะแต่ว่าก็ ไม่ยอมซื้อให้ มอเตอร์ไซค์คันแรก ที่ผมได้ได้สัมผัสก็คือว่า เป็น Honda เจ็ดสิบ ซึ่งตอนนั้นผมขี่ไม่เป็นนะ มีเพื่อนข้างบ้านนะครับตัวผมก็เล็กกระเปียกนิดเดียวมากและเสร็จเนี่ยก็คือว่าเพื่อนขี่เป็น แล้วก็ตัวก็ไล่ๆกันนะครับแต่ <laughs> ตัวผมสั้นไงแล้วพอเบาะไม่ถึง วิธีการครับพวกผมทำไงนะครับเพื่อนคนนั้นสอน ก็คือว่า Honda เจ็ดสิบเนี่ยมันจะมีตัวตัวตัวโครงรถอ่ะมันจะโค้งใช่ไหมครับอ่านั่นแหละผมก็ วิธีการก็คือว่าเพื่อนผมสอนนะครับก็คือว่าให้ผมค่อมนะครับ ค่อมรถตรงนั้นแล้วก็สตาร์ทรถเพราะมันมันไม่มีสตาร์ทมือรถยุคเก่าๆอะไรเงี้ยครับสตาร์ทเท้าเสร็จปุ๊บปึ้งปึ้งปึ้งสตาร์ทติดแล้วเสร็จปุ๊บเราก็มองไปข้างหน้าแล้วเราก็ตบเกียร์หนึ่งพอตบเกียร์หนึ่งแล้วก็ปล่อยรถให้เรื่อยเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บผมก็กระโดดขึ้นมานั่งที่เบาะเนี่ยครับ วิธีการจอดก็คือว่าเอ่อพอจะจอดเสร็จปุ๊บผมก็เบาแล้วก็เริ่ม change เกียร์ change เกียร์ change เกียร์ลงมาเรื่อยปุ๊บพอรถจอดกึ๊กผมก็กระโดดลงปุ๊บก็เลยคล่อมนั่นแหละครับ ตั้งแต่เด็กๆที่ขี่รถเป็น ตอนเด็กๆอ่ะ <coughs> ฝังใจเรื่อง พอ step คนเราไง ปั่นจักรยานเป็นแล้ว มันก็อยากเพิ่มความเร็ว <laughs> ทำไงได้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะก็พยายาม ขวนขวายพยายามจะจะหาว่าใครไม่มีใครสอนต้องมีแต่เพื่อนข้างบ้านอะไรเงี้ยสอนให้ รู้สึกยังไงนะครับตอนที่ว่าพอขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะครับ พอผมขี่อย่างเงี้ยแล้วแบบเสร็จปุ๊บไม่รู้เป็นโรคอะไรครับหันไปมองท่อเงี้ยแล้วขี่แล้วเท่แล้วแบบว่าพอผู้หญิงมองเนี่ยเราคิดว่าเรา เจ๋งอะไรเงี้ยเด็กๆความคิดเด็กๆนะครับแต่อยากเอ่ออย่างกรณีที่แบบว่า ขี่รถไปแล้วมองท่อเนี่ยมันไม่โอเคจนทุกวันนี้ผมก็ทราบดีว่ามันไม่โอเค มาวันหนึ่งก็เริ่มที่จะแบบมี มีเก็บเล็กผสมน้อยเอออะไรเงี้ยก็ มาซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ก็ ซื้อผ่อนนะครับตอนนั้นก็ซื้อผ่อนอะไรเงี้ย ผ่อนเอ่อรถคันแรกนะครับที่ซื้อเป็นของตัวเองเนี่ยเอ่อเป็นรุ่น Honda Sabe เจ็ดร้อยห้าสิบโอ้โหมันเท่มากนั่นแหละครับ พอมา Honda Sabe เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยก็เอ่อมันเป็นแนวแบบคล้ายๆเหมือน Touring Cruiser อะไรเงี้ยนะครับผมก็ อยากเท่บ้างก็ไปซื้อ Honda Bros สี่ร้อย อ่ะเห็นล้อโปรอาร์มโอ้โหสวยอะไรเงี้ยชอบแบบเท่อะไรเงี้ยท่อสั้นๆอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนมาเรื่อย ก็มีก็ทำงานเก็บก็เก็บเงินก็ก็ก็เปลี่ยนมาเรื่อยขยับ ซีซี ไปเรื่อยจากสี่ร้อยเป็นหกร้อยเป็นแปดร้อยเป็นพันซีซีก็ขี่ทุกรูปแบบก็ขี่แบบ superbike มั่ง touring ขี่แบบ chopper อะไรเงี้ยครับขี่หมดแล้วก็ท้ายที่สุดเราก็รู้ตัวเองว่าเราค้นพบตัวเองว่า เรา ต้องการรถสไตล์แบบไหนที่เหมาะกันในชีวิตประจำวัน เอ่อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ในชีวิตประจำวันผมนะครับเอ่อนอกจาก ที่ขี่ออกทริปไปเที่ยวกับเพื่อนเดินทางต่างประเทศ ผมก็ยังใช้ ไปแบงก์ไปซื้อของใกล้ๆหรือแม้กระทั่งบางทีก็เลิกงานตอนเย็นอะไรเงี้ยครับ ผมก็ขี่ไปทะเลไปอะไรเงี้ยบางทีก็ไปคนเดียวนะครับคือคือไม่จำเป็นจะต้องแบบมีเพื่อนมีอะไรนะขี่ไปเรื่อยๆปลดปล่อยสบายๆเพราะบ้านผมอยู่ต่างจังหวัดไง ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมหลงใหลคันนี้เลยครับเนี่ย บี เอ็ม ครับ จี เอส เอ พันสอง หม้อน้ำนะครับ รถคันนี้มีความโดดเด่นยังไงที่ที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมชอบแล้วผมก็ เอ่อรักเขาอยู่ตอนนี้นะครับก็คือว่า เอ่อ ถังน้ำมันจุได้เยอะ ขี่สบายมากนุ่มอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ รถคันนี้นะครับผมก็แต่งเอ่อ ต่อแฮนด์แต่ง นะครับเพื่อจะได้ขี่ขับขี่ง่ายๆสบายๆไม่เมื่อยนะครับกาดไฟหน้านะครับเพื่อกันแมลงนะครับกันหินกันแมลงอะไรเงี้ยครับ นะครับแล้วก็กาดหม้อน้ำนะครับก็กันหินนะครับ เอ่ออันนี้เป็น เป็น daylight แล้วก็เป็นสปอตไลท์ในตัวนะครับแล้วก็สามารถแบบปั๊บไฟแบบปั๊บปั๊บปั๊บได้นะครับส่วนอันนี้เป็นไฟแฟลชเอ่อจำเป็นก็ได้ไม่จำเป็นก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ครับนะฮะ แล้วก็เอ่อ อันนี้ครับพักเท้าแต่งก็คือ พอสามารถพลิกได้ในกรณีที่ เรางัดเกียร์เพราะเราใส่บูทอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ side stand นะครับตีนเป็ดก็คือว่าพอเราแบบ อยู่ในทางที่แบบ ไอ้จอดรถในที่ที่แบบว่าดินอาจจะยุบยุบตัวนิดนึงก็สามารถรับน้ำหนักรถได้ ส่วนนี้มาก็คือเป็นกระเป๋ากระเป๋าปี๊บของ Touratech นะครับ แข็งแรงครับทนทานครับเนี่ยครับแล้วก็อันนี้คือ tank bag ก็ไว้ ใส่พวกสัมภาระพวกโทรศัพท์มือถือหรือว่าแบบแบตเตอรี่ใส่แว่นใส่กระเป๋าสตางค์อะไรเงี้ยครับเนี่ยครับประมาณเนี้ยครับ ทริปที่ประทับใจนะครับก็คือว่าจริงๆแล้ว มันก็ทุกครั้งนะครับที่ที่ประทับใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลือกเอาสักอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับที่แบบว่านึกนึกได้แล้วประทับใจมากๆเลยนะครับก็คือว่า ทริปแชงกรีล่าประเทศจีนนะครับก็คือว่าข้ามไปลาวเสร็จไปนอนสิบสองปันนาเข้าจีนนะครับแล้วก็ไปแต่ละเมืองเมืองนู้นเมืองนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ ประทับใจด้วยด้วยมิตรภาพนะครับก็คือว่าแต่ละคนนะ แบบ ทุกสาขาอาชีพ ทุกสาขาอาชีพไม่ว่าจะรวยจะจนมีเงินเดือนมากเงินเดือนน้อยนะครับเป็นเพื่อนเป็นเสมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับดูแลซึ่งกันและกันมาตลอดนะครับแล้วก็ เรื่องที่ประทับใจก็คือว่า ขี่ไปไกลๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนพอหลบซอกเขา แล้วเราเจอแบบ หิมะที่แบบว่า อยู่บนยอดเขาแล้วแบบโอ้โห ขี่มาไกลๆนี่หายเหนื่อยนะครับ หายเหนื่อยแล้วก็แบบว่าเราก็ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ จนไปถึงเมืองแชงกรีล่า แล้วพอเลยแชงกรีล่าไปอีกเนี่ยคือต้องขอบคุณ ผู้จัดทริป เขาพาเลยต่อไปอีก พาเลยต่อไปอีกเนี่ย ก็ได้ไปมีโอกาสขึ้นบน เอ่อเอารถไปจอดแล้วก็ขี่ดองกี้ขึ้นไปบนธารน้ำแข็ง นั่นแหละครับเป็นทริปเป็นทริปนั้นที่ประทับใจมากๆทริปหนึ่งครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า ไม่อยากจะขี่รถต่อ ก็คือว่างี้ครับ คือเพื่อนที่รักนะครับ ขี่ขี่ไปเที่ยวด้วยกันค่อนข้างจะทุกครั้งที่ออกทริป เอ่อเขาขี่นำหน้าแล้วผมก็ขี่ตาม เสร็จแล้วจู่ๆอยู่ดีๆอ่ะช่วงร้อนถนนนะมันไม่ดีไงแล้วแบบว่าแบบเพื่อนก็แบบว่าขี่มาอยู่ดีๆปุ๊บสะบัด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 แล้วรถก็สไลด์ล้มไปกับถนนแล้วเพื่อนก็กลิ้งไปกับถนนในความรู้สึกตอนนั้นนะผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหแบบ มันเป็นอะไรที่น่าจดจำมากๆคือถ้าเกิดเพื่อนคิดไปเยอะครับคิดไปเยอะตรงที่ว่าถ้าเกิดเพื่อนเราเป็นอะไรไปขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วเราอะ ความรู้สึกเสียใจขนาดไหนอะไรเงี้ยใช่ไหม จน ถ้าวันนั้นถ้าวันนั้นถ้าเกิดเพื่อนผมเป็นอะไร ผมไม่ได้แช่งถ้าเกิดเพื่อนผมเสียชีวิตเนี่ย ผมคิดเลยนะ ผมจะเลิกขี่ เพราะผมรักเพื่อน
ถ้าเป็นไปได้ก็เพลาๆลงลงหน่อย ลดความดุดันลงมานิดนึงเพราะว่าน้องๆอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์กับพี่ปานไปอีกหลายๆทริปแล้วก็นานๆครับผม
ไลฟ์สไตล์อย่างผมนะครับ ถามว่าทางครอบครัวรู้สึกยังไงบ้าง เป็นธรรมดาครับ ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนสนิท หรือว่าคนที่เรารักทั้งหลายเป็นห่วงกับการที่เราซื้อมอเตอร์ไซค์มาขี่วิธีการขี่ผม คือว่า ขี่โดยที่แบบว่า เป็นก๊วน หรือว่าเป็นชาวคณะใหญ่ๆภาพรวมแล้วทั้งหมดก็คือว่า ทำให้คนที่เขารักเขาเป็นห่วงเราเนี่ย วางใจได้ว่าการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเรามีระเบียบวินัยสิ่งต่างๆเหล่านี้ ทำให้คนที่เขารักเรานะครับเขาก็เล็งเห็นว่าเออเราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยก็ลดลดความเป็นห่วงลงได้ครับ
ผมจะบอกนะครับพี่ปาเนี่ยเป็นพี่ที่แสนดีมากเลยนะครับแล้วก็เวลาผมเห็นเขาขับรถบิ๊กไบค์เนี่ย มันเท่อะพี่ผมชอบอะผมชอบแบบพวกบิ๊กไบค์แบบรวมกลุ่มเยอะๆเขามีความสามัคคีขับไปก็ไปทำประโยชน์ผมเห็นเขาไปขับไป การกุศลบ้างอะไรบ้างอยู่ตลอดเวลานะฮะผมก็ดีใจนะฮะว่าพี่ผมมีบิ๊กไบค์ขับผมชอบครับ
ถ้าอยากจะถามผมว่าให้ผมอยากจะไปไหนกับพี่ปานสักที่หนึ่งนะครับ ผมอยากจะไปแชงกรีล่ากับพี่ปานนะฮะ เพราะพี่ปานเป็นคนที่มีทักษะสูงแล้วก็คอยดูแลน้องๆตลอดแล้วก็คอยดูแลความเรียบร้อยของน้องๆทุกคนนะและที่สำคัญคือพี่ปานเป็นคนที่ไปสัมผัสมาแล้วแล้วก็มาเล่าให้น้องๆฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างมันมีอะไรบ้างที่สวยงามขนาดไหนครับ
สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นห่วงพี่ปานเลย ก็คือเรื่อง ความไวและความแรงในการขี่มอเตอร์ไซค์ของพี่ปาน อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยทักษะของพี่ปานเองที่ สามารถขี่ไปแบบแนวลักษณะอย่างนั้นได้ แต่น้องๆก็ยังมีความเป็นห่วงอยู่เสมอครับ เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอ ยังไงก็อยากจะฝากถึงพี่ปานว่า ก็ถ้าเป็นไปได้ก็เพลาๆลงลงหน่อย ลดความดุดันลงมานิดนึง เพราะว่าน้องๆอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์กับพี่ปานไปอีกหลายๆทริปแล้วก็นานๆครับผม
ถามว่าผมจะต้องขี่รถไปอีกนานแค่ไหน ก็ คงคิดว่า ขี่ไปจน ไม่มีแรงจะขี่ แก่ตัวไปก็ ขี่ช้าให้มากกว่าเก่านะครับ ขี่รถให้มันมีขนาดเล็กลงกว่านี้แต่ก็ยังขี่นะครับขี่จนขี่ไม่ได้
Sky, if you don't sleep tonight.
Tell me.
เอ่อผมมีทริคอยู่หนึ่งทริคครับที่อยากจะฝาก เอ่อทริคนี้ง่ายๆครับก็คือว่า ทุกครั้งในการจอดรถคาเกียร์หนึ่ง เอาขาตั้งลงคาเกียร์หนึ่งหักแฮนด์ด้านซ้ายจะช่วย ไม่ทำให้รถสามารถล้มง่ายนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริคนะครับที่เอ่อเป็นอีกสิ่งหนึ่งครับสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งที่ที่สำหรับผมอยากจะฝากไว้ครับ
What's the meaning of those lines? If I call you sometimes.
สุดท้ายนี้อยากจะฝาก สำหรับบางท่านหรือว่าอีกหลายๆท่านที่ จะ เล็งเห็นหนึ่งกิจกรรมที่กับการที่มาขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าอยากขี่ปลอดภัย ผมแนะนำนะครับ ควรจะฝึกนะครับ ไปซ้อมนะครับชุดต่างๆ ต้องพร้อมค่อนข้าง safety เลยนะครับนะฮะทุกวันนี้นะครับถ้าเกิดมีโอกาสนะครับผมจะหาโอกาสนั้นเพื่อจะไป เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเพื่อต้องการแบบว่าเหมือนกับเราจะได้ไม่ต้องลืมโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุนะครับกลับมาแล้วก็ทำงานปกตินะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีเพื่อนๆชาวไบเกอร์เพิ่มขึ้นครับ
Oh, I, I float way above you, way up in the sky, oh, where there's nothing at all. Whoa. And you.